เล็งหัวอะไรอย่างนี้ใช่ไหม เอามันต้องแบบเล็งหัวเล็งหัว เอ๊ะที่เหลือหายไปไหนหมดวะ โอ้โห แม่งขี่รถก็เต็มเลย เอา ตัวเล็งหายไม่มีเจ้าของหมดไม่ยากไปใหญ่ ดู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  มา ชื่อนี้นี่ผมชื่อนี้นะคะ พี บี แซด อะไรเนี่ย เค แอล เอ็ม นะ ชื่อนี้ จะเล่นแต่หมวดนี้ นี่ตัวเดิมค่ะ ไม่มีวันหนี นั่งไหมเพื่อนไม่ขี่รถเหรอ มากันเป็นตี้เลยโอ้ได้ไปสี่ร้อยยี่สิบห้าแล้วแม่งสองร้อยโอ้โห ได้สองร้อยสิบละนี่นี่ตรงนี้ของฝั่งนะอันนี้ของฝั่ง ร้อยสิบ โอ้โหแม่งมังมองไม่เห็น ระเบิดควันโอ้ย ไม่โยนไม่ทัน นี่ชูตึงเอา เออถึงว่าทำไมมันฆ่าวะ โอ้ยจะออกละ กดปุ๊บปุ๊บปุ๊บเรียบร้อย ไม่ได้แดกผมหรอก อะไรหาปืนในหน้าเราบี้อยากถือกว่า หาปืนในหน้าเราบี้อยากถือกว่า ไอ้ปืนที่ชอบเล่นเอาเดี๋ยวไอ้ตัวเงินขยับก่อน ไว้ตรงไหนดีวะ อ่ะตัวแบล็กอ่ะอ่ะเพราะว่าตรงนี้ไม่ใช่ละ เดี๋ยวตรงนี้เอาไว้ออกเกมอีกมา ทำการ พี วี พี เดี่ยว เอาเป็น ถ้าใครอยากให้เล่น พี วี พี คลิปหน้าพิมพ์มาครับอ่านะ เดี๋ยวจะเล่นแบบผู้เล่นก่อนเดี๋ยวเล่น พี วี พี ให้ดู โอ้โหโหมดฟาร์ม เอาแหละมันต้องได้โหมดนี้สักครั้งละมา นี่ปืนคู่ปืนคู่ครับ เกิดมาก็ฆ่าไปเลยหนึ่งคิว มาครับคิวที่สองอ้าวเฮ้ย เฮ้ยเกมค้างโอ้ เออ ออกว่ะไม่อยู่ละ สมมติ อืม มันจะเอ้า ออก เข้ามาแป๊บเดียว เริ่มใหม่เอ้ย อะไร เอา ไม่ชอบหมู่นี้ ออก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 สวย ลอง พี วี พี ไม่เอาไม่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  พี วี พี อะ เอาไว้ก่อน โอ้อีกแล้วออก เข้า ไวจัง เออโอ้ย สมมติหาก่อน เอาโหมดที่มันแบบ หมดเลยดีวะ ออกว่ะลอง พี วี พี เหอะ โอ้ยไม่มีอะไรให้เล่นนะ โอ้โบดีอีกแล้ว ในใจนะว่าจะเล่น นี่ชื่อนี้เลย แหละเกิดมาก็ต้องฆ่าเพื่อน โอ้หนีหนีหนีไม่ฆ่าแล้วคนเยอะ มา ลูกโบไปเป็นปืนกล ปืนพกไปเป็นปืนลูกโม่ มันยากก่อน นี่นี่นี่เนี่ยเห็น เห็นกล่องปืนอยู่ โอ้ย เดี๋ยวผมบอกชื่อเกมให้นะครับ เอสเอายาว เยสเยตูดเยตูด เฮ้ยเฮ้ย ผีผีระวังผี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผียิงผี โอ้ my god โอ้ย โอ้ย แม่ง พี วี พี เดี๋ยวไม่ได้วะได้เดี๋ยวเราจะลองเล่น ไปโหมดเล็งกล้องโหมดเล็งกล้องอ่ะโหมดนี้เนาะคนเต็ม โอ้ยมีโหมดไหนให้เล่นบ้างไหมครับ อ่ะเอาหมดนี้อ่ะ ได้สีอะไร yes สีแดงพอดีเลยชอบ ไอหานั่น โบบนบ้าน เอ้า ประเด็นคือยิงโดน นะฮะ อ่ะ เรียกกระโดดกว่า โอ้ยฝากวันได้หกสิบ เล็งหัวเต็มที่ เล็งหัวเต็มที่ครับ เล็งหัวแล้วก็ ปืนตัวนี้เล็งหัวหนึ่งพัน ยิงตัวห้าร้อยยิง ยิงขาสี่ร้อย